สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชลี บัวโคกรัง ครูโรงเรียนศรีแก้งคร้อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ขออนุญาตนำเสนอผลการดำเนินงาน เพื่อประกอบการคัดเลือก รางวัลทรงคุณค่าสพฐ obec awards ระดับชาติ ครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ด้านวิชาการ
ตลอดระยะเวลาที่ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการครู ดิฉันได้ปฏิบัติตนตามหลักครองตน ครองคน และครองงาน ดิฉันมุ่งมั่นที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยใช้ทฤษฎี เทคนิคการจัดการเรียนการสอน ผสมผสานกับสื่อเทคโนโลยีการเรียนรู้สมัยใหม่ บูรณาการผ่านกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ กิจกรรมสภานักเรียน ด้วยความตระหนักในหน้าที่ครู ดิฉันยึดมั่นในแนวคิด ผู้เรียนทุกคนมีความสามารถในการเรียนรู้ และสามารถพัฒนาตนเองได้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล
ดิฉันเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา ใฝ่ค้นคว้าพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จนดิฉันประสบความสำเร็จ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้
รางวัลครูดีศรีแก้งคร้อ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลครูผู้ฝึกซ้อมรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียนระดับเขตพื้นที่ และรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันวงเครื่องสายวงเล็กผสมขิม ระดับประถมศึกษา ระดับชาติ ดิฉันได้จัดทำช่อง YouTube English with Miss Unchalee เพื่อเผยแพร่วิดีโอการสอนวิชาภาษาอังกฤษ โดยไม่แสวงผลกำไร จัดทำและเผยแพร่ผลการดำเนินการวิจัยในชั้นเรียนบนเว็บไซต์โรงเรียน และร่วมพัฒนาแนวทางจัดการเรียนรู้ศรีแก้งคร้อพันห้องเรียน เปลี่ยนบ้านเป็นครู เปลี่ยนที่อยู่เป็นห้องเรียน ผ่านรูปแบบศรีแคร์โมเดล ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่พัฒนาผลงานนวัตกรรมการบริหารจัดการที่เป็นแบบอย่างได้จากสพฐ.
ดิฉันเป็นวิทยากรแกนนำด้านการคัดกรองนักเรียนผ่านแนวคิดทฤษฎีพหุปัญญา เป็นวิทยากรกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 และร่วมเป็นคณะวิจัย เรื่องข้อเสนอเชิงนโยบาย การจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 จากการปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาสภานักเรียน ดิฉันได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของการพัฒนานักเรียนผ่านกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ กิจกรรมสภานักเรียน ได้พัฒนานวัตกรรม การจัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณลักษณะจิตสาธารณะสำหรับสภานักเรียน โรงเรียนศรีแก้งคร้อ โดยใช้หลักแนวคิดในการทำงานสภานักเรียน C Together Model มีหลักในการดำเนินงานดังนี้ S Sufficiency Economy น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน R Responsible มีความรับผิดชอบ I Inspire สภานักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดี สร้างแรงบันดาลใจ T Together มุ่งสู่ความสำเร็จไปด้วยกัน จากการดำเนินงานตามรูปแบบ C Together Model ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการประเมินผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละ 100 สภานักเรียนโรงเรียนศรีแก้งคร้อร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ดังนี้ กิจกรรมการแสดงวงดนตรีไทย กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เป็นแกนนำจัดกิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง กิจกรรมประเมินโรงเรียนพระราชทาน และส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ทั้งในระดับภาคและระดับชาติต่อเนื่องติดต่อกันหลายปี ดังนี้ เด็กหญิงธนัชพรชำนาญ ประธานคณะกรรมการสภานักเรียน รับรางวัล เยาวชนแบบอย่างการปฏิบัติตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ระดับเขตตรวจราชการที่ 13 ปีการศึกษา 2564 และได้รับคัดเลือกให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นระดับชาติ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปี 2565 ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนสภานักเรียนต้นแบบ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง กิจกรรมสภานักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันวงเครื่องสายวงเล็กผสมขิม ระดับชาติ
ตลอดระยะเวลา 15 ปี 4 เดือน ที่ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการครู ดิฉันมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม ให้มีความสุขในสังคม ให้สมกับที่ได้ชื่อว่า เรียนดี มีความสุข ดิฉันนางสาวอัญชลี บัวโคกรัง ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ